รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะกับประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีพิเศษที่ครบรอบ สองร้อย ปีของประเพณีถือศีลกินผัก ซึ่งมีจุดเริ่มต้นที่ศาลเจ้ากระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยมีเรื่องเล่าความศรัทธาเล่าต่อกันมาหลากหลายรูปแบบนะคะ แต่ที่มีการบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ ก็คือว่าประเพณีถือศีลกินผักได้เกิดขึ้นในปี สองพันสามร้อยหกสิบแปด แล้วก็เกิดขึ้นที่บ้านกระทู้จังหวัดภูเก็ตแห่งนี้ค่ะ
นานมาแล้ว บ้านกระทู้นี้เป็นแค่หมู่บ้านเงียบๆที่คนมาทำเหมืองแร่ดีบุกเยอะมาก คนจีนจากเมืองไกลเข้ามาหากินพร้อมเอาวัฒนธรรมและความเชื่อดีๆมาด้วย วันหนึ่ง มีงิ้วเปะยี่หีเป็นงิ้วเร่จากจีนมาแสดงงิ้วให้คนทำเหมืองและผู้คนในชุมชนดู แต่ไม่นานคนจีนกับคณะงิ้วล้มป่วยกันทั่วทั้งหมู่บ้านหาสาเหตุไม่ได้ หัวหน้าคณะนึกขึ้นได้ว่าใกล้ถึงพิธีเจี๊ยะฉ่ายหรือที่เรียกว่าพิธีกินผักที่เขาเคยปฏิบัติมาทุกปีเพื่อบูชาเทพเจ้าคุ้มครอง แต่ปีนี้จะกลับไปที่จีนก็ไม่ทันแล้ว จึงจัดพิธีง่ายๆในโรงงิ้ว หลังจบงานโรคภัยก็ค่อยๆหายไป ตั้งแต่นั้นมาทุกคนก็ศรัทธาในพิธีนี้อย่างแรงกล้า ก่อนคณะงิ้วจะกลับบ้านในปีเจียชิ่งที่ ยี่สิบห้า เขาได้มอบกิมซินหรือองค์พระศักดิ์สิทธิ์อย่างพระเตียนหูงวนโสยและพระสามไท่จื้อให้ชาวบ้านไว้บูชา แต่ก็ยังมีผู้รู้ชาวจีนท่านหนึ่งบอกว่า พิธียังไม่ครบถ้วนตามแบบฉบับดั้งเดิมจากมณฑลกังไส นายชัวทาน คนจีนจากกังไส จึงอาสาไปอัญเชิญเหี่ยวโห้ยหรือธูปศักดิ์สิทธิ์และผงธูปกลับมา โดยมีนายตันม้าเล็ก ซึ่งเป็นผู้นำชุมชนณขณะนั้น สนับสนุนค่าใช้จ่ายร่วมกับชาวกะทู้ให้แก่นายชัวทาน ผ่านไปหลายปี จนกระทั่งปีเต้ากวงที่ห้า วันเจ็ดค่ำตามปฏิทินจีน ธูปศักดิ์สิทธิ์เดินทางมาถึงหัวท่าบางเหนียว ในเช้าวันแปดค่ำ ชาวบ้านจึงจัดขบวนแห่ไปต้อนรับกันอย่างยิ่งใหญ่ และตั้งแต่นั้นมา ถือว่าชาวกะทู้ก็ประกอบพิธีกินผักครบถ้วนตามแบบฉบับทุกปีเป็นเวลากว่า สองร้อย ปีแล้ว ส่วนศาลเจ้ากะทู้หรือที่เราเรียกกันว่าช่ายตึงนั้น เป็นศูนย์รวมใจของชาวกะทู้และชาวภูเก็ตมานานกว่า สองร้อย ปี องค์พระเตียนฮูงวนโสย หรือที่ชาวบ้านเรียกพระเล่าเอีย เป็นพระประธานองค์ใหญ่ที่สุดในศาลเจ้าแห่งนี้ ตอนแรกศาลเจ้าหลังคาจากเล็กๆ เกิดขึ้นในปี สองพันสามร้อยหกสิบสาม จากการได้รับกิมซินจากคณะงิ้ว แต่พอเริ่มมีคนศรัทธาเพิ่มขึ้นมากมาย พื้นที่เดิมก็เริ่มแคบ นายฉัวฮับก็ใจดีบริจาคที่ดินใหม่ให้ เพื่อขยายศาลเจ้าให้ใหญ่และงดงามขึ้น ชาวบ้านช่วยกันบริจาคและพัฒนากันมาตลอด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ได้สร้างศาลเจ้าหลังปัจจุบันที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ศาลเจ้านี้ไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่มันเป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่ที่รวมใจพวกเราทุกคน เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อ ความสามัคคี และความรักของชาวกะทู้ที่ส่งต่อกันมายาวนาน และนี่คือการเดินทาง การส่งต่อประเพณีถือศีลกินผัก พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด จากกังไสสู่กะทู้ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม จากกะทู้สู่ไทเป๋ง ประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก จากกะทู้สู่ทุ่งคา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด จากกะทู้สู่อันปัง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง จากกะทู้สู่เคดา และได้กระจายไปสู่เมืองต่างๆ ในประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ และประเทศไทย มาจนถึงปัจจุบัน
โอ้ ก่อนที่จะเริ่มประเพณีถือศีลกินผักนะคะ เราก็จะต้องมีการรวมตัวกันค่ะกับชาวบ้านแล้วก็ประชาชนต่างๆที่เลื่อมใสศรัทธาเดินทางมาที่ศาลเจ้าเพื่อที่จะทำพิธีในการล้างศาลเจ้าหรือว่าล้างอามเป็นการทำความสะอาดก่อนจะเริ่มประเพณีค่ะ วันนี้ค่ะก็คือเหมือนเป็นก่อนเริ่มที่จะมีการจัดประเพณีขึ้นก็เลยต้องมีการล้างอามใช่ไหมคะ
อ่าใช่ ใช่ครับเป็นการมีส่วนร่วมของชาวบ้านที่ว่าเข้ามาร่วมมือในการล้างชำระความสะอาดศาลเจ้าที่ตลอดหลังจากกินเจปีที่แล้ว มาตลอดหนึ่งปีกำลังจะเริ่มปีใหม่แล้ว
ค่ะ
ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดกันจริงจังเป็นนัยยะอีกอย่างหนึ่งก็คือเตรียมการทำความสะอาดเพื่อเข้าสู่ประเพณีถือศีลกินผักเพราะในระหว่างปีที่ผ่านมาเราก็อาจจะมีของการ
ค่ะ
อาหารคาวอะไรเข้ามาใช้ทำต่างๆในศาลเจ้าล้างน้ำเสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็ จะไม่มีการเอาของคาวอะไรเข้ามาในศาลเจ้าและก็เตรียมพร้อมสูงสุดสู่การ
อ๋อค่ะ
ประเพณีถือศีลกินผัก ของศาลเจ้ากระทู้นะครับก็หลังจากนี้ จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆการเตรียมสถานที่ต่างๆการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็แต่ละฝ่ายก็เริ่มเข้าประจำที่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พร้อมที่จะรันเข้าสู่ประเพณีถือศีลกินผักอย่างเป็นทางการ
และพิธีสำคัญอีกหนึ่งพิธีเลยที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ในการเริ่มต้นของการเปิดประเพณีเลยก็คือการยกเสาใช่ไหมคะ
ครับ ยกเสาโกเซ้งปีนี้เราจะอยู่ที่วันที่ยี่สิบตุลาคมสองห้าหกแปดครับตรงกับยี่สิบเก้าค่ำเดือนแปดจีน
ค่ะ
นะครับผมก็เวลาห้าโมงเย็นไม่ใช่ที่นี้ที่เดียว
ค่ะ
ทุกศาลเจ้าทั่วภูเก็ต พร้อมใจกันยกเวลาห้าโมงเย็นการยกเสาโกเซ้งของศาลเจ้ากระทู้นะอาจจะเรียกว่าเหลืออยู่ไม่กี่แห่งหรืออาจจะเป็นแห่งเดียวแล้วที่เป็นการยกโดยใช้กำลังคน
ค่ะ
ล้วนๆเลย
คนในการดึงขึ้นเหรอคะ
ใช่ครับใช้แรงงานคนล้วนๆเลยแล้วพอ ยกเสาโกเต็งขึ้นแล้วก็จะมีเสาที่สำหรับแขวนตะเกียงเป็นราวไม้ไผ่ตะเกียงราวอ่าก็จะมีตะเกียงเก้าดวงแล้วก็ธงชื่อองค์พระกิอองไตเตซึ่งบางแห่งก็จะใช้เวลาตอนกลางคืนบางแห่งก็อาจจะขึ้นไปเตรียมการรอไว้เลยก็มี
ค่ะ ด้วยภูเก็ตเองอะค่ะส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าถือศีลกินผักแล้วทำไมเราถึงไม่เรียกว่าถือศีลกินเจคะ
ครับ ถือศีลกินผักกับถือศีลกินเจ การกินเจเนี่ยมันก็มีหลักมีเกณฑ์ของเขานะ แต่สิ่งสำคัญการกินเจ ไม่ได้มีกำหนดระยะเวลาที่แน่นอนเราอยากจะกินเมื่อไหร่อยากจะกินกี่มื้ออยากจะกินกี่วันมันอยู่ที่ศรัทธาที่เราอยากจะทำ มีใจอยากทำแต่ถือศีลกินผักเนี่ย นอกจากว่าชื่อแล้วบอกถือศีลกินผัก กินผักเท่านั้น ไม่กิน เนื้อสัตว์ไม่กิน นมไม่กินอะไรกินผัก แล้วก็การกินผักนี้จะมีแค่หนึ่งค่ำเดือนเก้าหนึ่งเก้าค่ำเดือนเก้าจีนเท่านั้น ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ต่างจากการกินเจที่ชัดเจนส่วนกินผักจะมีการถือศีลด้วยหรือไม่นั้นก็แล้วแต่ตามตำนานแต่ละตำราที่แต่ละศาลเจ้าเขาจะยึดถือ เนื่องจากปีนี้ครบรอบสองร้อยปีสมาคมอาร์มภูเก็ต เป็นแม่งานหลักที่จะ ดำเนินโครงการ ขบวนแห่ฉลองสมโภชสองร้อยปีเจี๊ยะฉ่ายภูเก็ตแน่นอนครับศาลเจ้ากระทู้เป็นศาลเจ้าที่เริ่มต้นและครบรอบสองร้อยปีในปีนี้แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าศาลเจ้ากระทู้เองก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้แคมเปญที่เปิดในนามของภาพรวมของจังหวัดก็คือแคมเปญ สองร้อยปีเจี๊ยะฉ่ายภูเก็ต
ค่ะ
ครับก็จะมีขบวนในวันที่ยี่สิบสี่จะออกจากสะพานหินประมาณทุ่มครึ่ง จะเป็นขบวนรถที่ว่าเป็นความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆและศาลเจ้าต่างๆในจังหวัดภูเก็ตที่จะจะร่วมพร้อมใจตั้งเป็นขบวนแห่ทั้งขบวนรถสวยงามขบวนม้าตรงขบวน ตัวเหรียญแล้วก็ขบวนรถกลองทั้งหลายเป็นขบวนคิดว่าเป็นขบวนที่ใหญ่ขบวนแห่ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราเคยมีมาจากสะพานหินมาสู่ศาลเจ้ากระทู้ในค่ำคืนของวันที่ยี่สิบสี่
ในโอกาสที่ครบรอบ สองร้อย ปี ทางสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็มีการพระราชทานกระถางธูปให้ด้วย
ครับใช่ครับในปีนี้ทางคณะกรรมการมองเห็นว่า จังหวัดภูเก็ตเรา ก็มีประเพณีถือศีลกินผักแล้วปีนี้ครบสองร้อยปีประกอบกับ ทางจังหวัดภูเก็ตเราตั้งแต่รศหนึ่งสองเก้าเลยเรายังไม่เคยได้รับ พระราชทานกระถางธูปคณะกรรมการก็เลยมีดำริที่ว่าจะกราบบังคมทูลขอพระบรมราชานุญาตขอพระราชทานกระถางธูปก็ได้ทรง โปรดอนุญาตให้เรา มีกระถางธูปพระราชทาน ก็ได้มีทำพิธีอัญเชิญอัญเชิญสมโภชไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกกันยายนสองห้าหกแปดที่ผ่านมาครับก็สมเกียรติและยิ่งใหญ่
พิธีกรรมสำคัญที่จะมีการเกิดขึ้นหลักๆเลยจะมีพิธีกรรมอะไรบ้าง
พิธีกรรมที่สำคัญในของศาลเจ้ากระทู้ก็จะมีพิธี อัญเชิญลำเต้าปักเต้าอันนี้ก็เป็นพิธีที่ค่อนข้างมีความสำคัญเพราะเทพเจ้าสององค์นี้ก็มีผลที่เราเชิญมาในงานกินผักเพราะเทพเจ้าลำเต้าคือเทพเจ้าฝ่ายใต้ที่ดูแลบัญชีคนเกิด ปักเต้าเป็นเทพเจ้า ฝ่ายเหนือที่ดูแลบัญชีคนตายเพราะฉะนั้นเราทางคณะกรรมการอัญเชิญคณะการจัดงานได้มีพิธีนี้เพื่ออัญเชิญเทพเจ้าทั้งสององค์นี้มาเพื่อ ให้ประชาชนทุกคนได้มาขอพรในการคุ้มครองว่า ให้มีอายุยืนยาวนี่คือหัวใจสำคัญเหมือนกันครับต่อมาก็จะมีพิธีเชี่ยกี้อ่องไตเตกีเหลี่ยม ก็คือถ้าทางทั่วไปก็จะเรียกเป็นพิธีกิ่วเก้งแต่ที่นี่เราเป็นพิธีเชี่ยเฮียวห้ยกี้อ่องไตเตกีเหลี่ยมก็คือเป็นวันที่รำลึกถึงวันที่เฮียวห้ยของกี้อ่องไตเต มาจากเมืองจีนมาถึง ภูเก็ตแผ่นดินภูเก็ตครั้งแรกเมื่อสองสามหกแปดพิธีนี้ศาลเจ้ากระทู้ยึดว่ามาตลอดว่าในอดีตสองร้อยปีที่แล้วมาถึงวันแปดค่ำปัจจุบันเราก็ยังแห่ไปทำพิธีรำลึกถึงในวันแปดค่ำเหมือนกัน นี่ก็สืบทอดมาต่อเนื่องยาวนานนะฮะสุดท้ายก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์ก็จะมีสองประเภทก็คือสะเดาะเคราะห์โดยการลุยไฟกับการสะเดาะเคราะห์โดยผ่านสะพานกล้วยห่านก็สองวิธีนี้ใครที่ไม่สะดวกที่จะลุยไฟก็
ค่ะ
รอรอบค่ำที่จะมาสะเดาะเคราะห์โดยขึ้นสะพานกล้วยห่านคือส่งพระในเมืองของทางศาลเจ้าในเมืองจะ ตื่นตาตื่นใจสนุกสนานแต่ ในศาลเจ้ากระทู้เราประกอบพิธีแบบดั้งเดิมแบบเงียบ เงียบเงียบไปทำพิธีส่งพระเงียบๆในจุดที่ เป็นทางเข้าออกของหมู่บ้านกระทู้ในอดีต ทำอยู่ที่เดิมยังไงก็อยู่ที่อย่างนั้น
ปกติแล้วจะมีแบบอันใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ตัวเหรียญจะเป็นตัวนี้
ลักษณะตัวเหรียญอ๋อ
แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ว่านำขบวนในเป็นควันชำระด้วยไม้หอมจะมีควันออกมาจากนี้
ค่ะ ก็คืออันนี้เลย
นี่ครับจะใส่หม้อควันก่อไฟ
เป็นหม้ออยู่ด้านในแล้วก็ก่อไฟตลอดขบวนหรือว่า
ใช่ครับ ตลอดเส้นทางครับทั้งไปทั้งกลับ
แล้วจะเวลาที่มีขบวนผ่านนะคะเราจะสังเกตเห็นว่า เหมือนพอเป็นตัวเหรียญใหญ่ปุ๊บทุกคนจะต้องนั่งลง
อ่าใช่ครับในตัวเหรียญเราเป็นที่ประทับของกีอองไตเตกีอองไตเตในที่นี้เราก็เปรียบเสมือนเป็นจุดสำคัญที่สุดก็เปรียบเสมือนเป็น
ค่ะ
เป็นเป็นฮ่องเต้หรือเป็นพระมหากษัตริย์เสด็จเพราะฉะนั้นเราจะให้ความเคารพโดยการนั่ง ในหน้าขบวนจะมีป้ายสองป้าย อยู่ตรงฝั่งโน้นจะป้ายหนึ่งจะแปลว่า มันจะเป็นป้ายไฟปีดกับซกเจงอันหนึ่งที่แปลว่าให้อยู่ในความสงบอีกอันหนึ่งให้แปลว่าให้หลบเลี่ยงถ้าเราเคยดูหนังจีนเวลาขบวนเสด็จจะมีขุนนางถือทหารถือป้ายไปก่อนข้างๆแล้วค่อยตีฆ้อง
อ่าค่ะใช่ใช่
แล้วก็เป็นชุดอาวุธนั่นนะฮะก็จะมีเป็นการจำลองขบวนเสด็จมาเหมือนกัน
ค่ะ ที่จะเห็นองค์พระท่านปิดด้วยผ้าสีแดงนี่คืออะไรคะ
อ๋อ แต่ชุดนี้เป็นสัตว์เป็น ชิ้นชุดใหม่ที่ศาลเจ้าจัดตั้งขึ้น เพราะว่าพอเดี๋ยวพอกินเจเสร็จปุ๊บกระถางธูปพระราชทานจะถูกย้ายมาอยู่ตรงที่นี่ นะฮะแล้วกิมซินด้านหลังก็จะเป็นกิมซินองค์พระที่อยู่ด้านหลังด้านหลังกระถางพระราชทานก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ไม่งั้นจะเป็นศาลเจ้าจะเป็นองค์เก่าๆ
ค่ะ
ที่ที่พาไปลุยประทัดไปอะไรมาแหละแต่ชุดนี้พอสร้างจัดตั้งแล้ว
ก็จะเห็น ร่องรอย
จัดตั้งแล้วก็จะไม่มีการนำออกจะอยู่คู่กับกระถางธูปนี้ตลอดไป
ค่ะ อืม
นะฮะ เราสร้างมาจากช่างจากเมืองจนจิวจากประเทศจีนประเทศเอ่อมณฑลฮกเกี้ยน
ค่ะ
เป็นศิลปะชั้นครู องค์ละเอียดที่คณะงิ้วทิ้งไว้ให้
ใช่
คือองค์ที่ตรงกลางองค์เล็กตรงกลางนั่นนะอยู่ในห่อกระดาษ
โอ้
คณะงิ้วมอบให้
มอบให้ เอ่อนำมามอบให้แล้วเขาก็กลับเดินทางกลับเมืองจีน
ใช่ครับ เพราะว่าพระเราเอียคือเป็นเขาเรียกเป็น เป็นอาจารย์เป็นครูของคณะงิ้วทั้งหมด เป็นเทพเจ้าแห่งการแสดง ม้าทรงก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นองค์คาพยพหนึ่งของประเพณีถือศีลกินผัก เราจะขาดซึ่งกันและกันไม่ได้คณะกรรมการก็ขาดม้าทรงไม่ได้ม้าทรงก็ขาดคณะกรรมการขาดฝ่ายประกอบฝ่ายวัดกัวก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันการประทับทรงเป็นความเชื่อท้องถิ่นของคนฮกเกี้ยนเลยแล้วก็รับสืบทอดมาการประทับทรงก็เป็นการที่ประทับทรงผ่านร่างทรงนะฮะก็ มา ดูแลคุ้มครองแล้วก็ บางบริบทก็คือเหมือนว่ารับเคราะห์แทนให้กับชาวบ้านที่ว่าขาดที่ขาดการทำร้ายตัวเองทิ่มแทงก็คือรับเคราะห์แทนชาวบ้านเมื่อก่อนอาจจะมีการทิ่มแทงกันที่ลุกค่อนข้างค่อนข้างอย่างน่ากลัวหวาดเสียวแต่ปัจจุบันนี้ก็ทัศนคติมันมีการเปลี่ยนแปลงไปสังคมมีการ เปลี่ยนแปลงไปที่ว่าเอออยากโยมอยากเห็นเกี่ยวกับการทิ่มแทงการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในรูปแบบที่เป็นไปตามตำนานการลดการทิ่มแทงในการใช้อาวุธใหญ่ก็ลดน้อยลงไป เป็นที่น่ายินดีที่ประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยได้รับ ความนิยมและก็ได้รับการสนับสนุนสืบสานส่งต่อและต่อยอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้มีเด็กวัยรุ่นมีเด็กทุก ช่วงวัยตั้งแต่หัวขาวยันหัวดำ อยู่ในงานเดียวกันแล้วก็พร้อมใจโดยที่ไม่ต้องมีการบังคับกะเกณฑ์ถึงเวลาทุกคนเด็กภูเก็ตไม่ว่าจะไปเรียนอยู่ที่ไหนของประเทศหรือต่างที่ไหนของโลกถึงเวลาเก้าโมงเอ็กช่วยอิดหรือหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าพร้อมใจกลับมาศาลเจ้าต้นกำเนิดที่บ้านตัวเองอยู่ในสังกัดตัวเองสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพัน ความยึดมั่นแล้วก็ความศรัทธาที่มีต่อศาลเจ้าต่อประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตครับ
ตอนนี้ทุกคนก็เหมือนเร่งในการที่จะทำความสะอาดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเอ่อเหมือนวันนี้เนี่ยในช่วงเช้าเราก็จะมีการล้างอาม ล้างศาลเจ้าเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่งานประเพณีถือศีลกินผัก
ค่ะ
แล้วก็ในภาคค่ำคืนนี้ก็จะมีพิธีปั้งเหียซึ่งเป็นพิธีกรรมแรกที่เกิดขึ้น ในงานถือศีลกินผักของอ้ำจุ้ยตุย นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมแรกที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ของศาลเจ้าในจังหวัดภูเก็ตของอำเภอภูเก็ตที่แรกเลยครับครับ
ก็คือที่แรกเลยค่ะ ความเชื่อของคนในพื้นที่ที่เชื่อมโยงกับศาลเจ้าอะค่ะ ที่มีมาเป็น สองร้อย ปีแล้วเป็นยังไงคะ
ครับเอ่อตอนนี้เนี่ย เราต้องยอมรับว่าคนในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยให้ความสำคัญและก็ให้ความศรัทธาเกี่ยวกับประเพณีถือศีลกินผัก ซึ่งเป็นรากเหง้าของบรรพชนที่สืบสืบทอดกันมา
ค่ะ
สองร้อย ปี สองร้อย ปีตัวเลขมาจากอัมกะทูที่มีบันทึกหลักฐานไว้ว่าประเพณีถือศีลกินผักเกิดขึ้นครั้งแรก
ค่ะ
ในจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ด้วยสมาคมอาร์มก็มีการประชุมหารือแล้วก็เลยยกระดับให้เป็นเกียรติชายเมืองภูเก็ตทั้งเมือง
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของผู้ลูกหลานเราชาวภูเก็ตเนี่ยเราเป็นคนไทยเชื้อสายจีน ความกตัญญูความรักษาเก่นของประเพณีเนี่ยนี่คือหน้าที่ปฏิบัติของพวกเราอยู่แล้วครับ ถ้าพูดในมุมของวิทยาศาสตร์คือการดีท็อกซ์ร่างกายเนี่ย
ค่ะ
เราก็มาทานเจรักษาศีลกัน อยากให้ทุกท่านมามาดูว่า บรรยากาศของร้านอาหารเจ บรรยากาศของคนแต่งกายชุดขาว
ค่ะ
ทั้งจังหวัดนะอันนี้เป็นมนต์เสน่ห์และเป็นอัตลักษณ์ของคนภูเก็ตจริงๆในช่วงของเทศกาลถือศีลกินผัก รวมถึงสร้างเม็ดเงินสูงสุดให้กับจังหวัดด้วยนะครับอันนี้ในสิ่งที่เคยมีข้อมูลบันทึกสถิติไว้กับการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ สองร้อยซึ่งก็จะมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
สองร้อย ใช่ครับ สองร้อยปีของงานในปีนี้ถือว่าเป็นปีมงคลพิเศษเลย ก็จะมีการจัดงาน ที่มาก ทั่วทั้งจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งทุกอาร์มเนี่ยเราก็จะมีพิธีกรรมเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมเนี่ยอาจจะเป็นในโซนของอัมกะทูนะครับที่เขาจะมีพิธีเพิ่มมา
ค่ะ
สองสาม พิธีกรรมแต่ไฮไลท์ที่สำคัญก็คือการจัดขบวนเฉลิมฉลองสองร้อยปีเจี๊ยะฉ่ายเมืองภูเก็ตซึ่งผมเองเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้รับมอบหมายเนี่ยก็ได้มาดำเนินการเตรียมความพร้อมไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
และพิธีกรรมเฉลิมสองร้อยปีเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ซึ่งเป็นขบวนเดินเท้าจากเวทีกลางสะพานหิน
ค่ะ
สู่อัมกะทูเป็นการรวมมือกันของทุกภาคส่วนนะร่วมมือแบบชนิดที่ว่าทั้งประชาชนชาวบ้านนักท่องเที่ยวอัมนะฮะเราจะมาสร้างประวัติศาสตร์กัน
แต่ละปีจะเห็นว่าม้าทรงของอาร์มจุ้ยตุ๋ยจะเยอะมาก มีประมาณเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ตามข้อมูลล่าสุดที่อัปเดตเนี่ยตามทะเบียนที่เรามีอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย ทั้งชายและหญิง รวมถึง เพศสภาพด้วย
ค่ะ
ทางจุ้ยตุ๋ยเนี่ยเราเราเราไม่ได้มีการจำกัดนะฮะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ รุ่นก่อนหน้านี้เขาทำเอาไว้นะครับแล้วก็ในเรื่องของม้าทรงเนี่ย
ค่ะ
ที่นี่อาจจะมีการบริหารจัดการที่ค่อนข้างจะดีหน่อย ในเรื่องของการประชุมเรื่องของการให้ความรู้เรื่องของการตรวจ เกี่ยวกับอาวุธ ควบคุมกฎระเบียบให้ใช้ในอาวุธในตำนานนี่คือสิ่งที่ทางคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าและก็คณะกรรมการบริหารฝ่ายม้าทรงเนี่ยได้มีการปรึกษาหารือกันอยู่ตลอดเป็นอัมที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องนี้เพราะจำนวนม้าทรงเรามีจำนวนมากความเชื่อเกี่ยวม้าทรงเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถพิสูจน์หรือเอ่อมีตัวยืนยัน แต่สิ่งที่พวกเราอยู่ในวัฒนธรรมตรงนี้เนี่ยเรามาจากความศรัทธา มาจากสิ่งที่พวกเราอยู่แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่ก่อเกิดเนี่ยมันเป็นเรื่องดี
อยากจะบอกอะไรถึงคนที่ยังมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ เมืองจีนไม่เห็นมีเลยประเพณีนี้ แล้วทำไมถึงประเทศไทยบ้านเราถึงมีอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของประเพณีถือศีลกินผักเนี่ยเป็นประเพณีที่ ได้รับการรักษาสืบทอดต่อเนี่ยจากบรรพชนซึ่งบรรพชนเราเนี่ยไปรับต่อมาจากชาวจีนพ้นทะเล
ค่ะ
ชาวจีนพ้นทะเลก็คือคณะงิ้วที่เล่มาเล่นแสดงให้คนในพื้นถิ่นได้ชมเนี่ยแล้วก็ ชาวภูเก็ตเกิดความศรัทธาก็ได้ส่งมอบประเพณีถือศีลกินผักให้คนภูเก็ตเนี่ยได้ดูแลรักษาต่อ ในประเทศจีนเนี่ย ตอนที่มีการปฏิวัติวัฒนธรรมประเพณีถือศีลกินผักก็ได้สูญหายไปจากทางจีน ประเพณีถือศีลกินผักก็จะมาโตในฝั่งคาบมหาสมุทรอินเดียฝั่งเนี้ยก็คือจะมีไทยมาเลสิงคโปร์อินโดบางส่วนนะฮะแต่ว่าในจีนเนี่ยตอนนี้เขากำลังรื้อฟื้นกันอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดี
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้ไปทำพิธีในการล้างอามทำความสะอาดอามกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาร่วมกันปิดทองเสาโกเต็งค่ะ ซึ่งพิธีการยกเสาโกเต็งนั้นถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นประเพณี เนื่องจากว่าในอดีตนั้นไม่ค่อยได้มีความเจริญมากนักเหมือนปัจจุบัน บ้านแต่ละหลังก็จะอยู่ห่างๆกันค่ะ เมื่อทุกคนเห็นเสานี้ขึ้นก็จะเข้าใจทันทีเลยค่ะว่าประเพณีถือศีลกินผักนั้นได้เริ่มขึ้นแล้วโดยเสาเนี้ยค่ะจะทำมาจากราวไม้ไผ่ที่เอาไว้สำหรับแขวนตะเกียงเก้าดวง ซึ่งจะเป็นการแขวนไว้ที่ปลายนะคะ เพื่อเป็นการสื่อถึงดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์สถิตเอาไว้ตลอดช่วงประเพณีถือศีลกินผักค่ะ เดี๋ยวเราไปร่วมกันปิดทองก่อนที่จะมีพิธียกเสากันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นทองมาติดกับเสาค่ะ หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีนะคะ เวลาเขานำเสาลงมา ก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ มาเอาทอง เอาสายสิญจน์ต่างๆเนี่ยแหละค่ะ กลับไปให้ชาวบ้านกลับไปบูชา วันนี้ก็เลยต้องมาปิดทองเสากันก่อน แล้ววันที่ลงเสาปุ๊บ เราค่อยมาเอาทองกลับไปติดในกระเป๋าขอให้ร่ำรวยค่ะ ตอนนี้นะคะเราย้ายกันมาตรงที่บริเวณช่วงกิ่งค่ะ เพราะว่าวันที่เอาเสาลงแล้วนะคะ เขาก็จะมีการแบ่งกิ่งไผ่ให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมพิธีนำกลับไปบูชาที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ วันนี้ก็เลยเราต้องมาติดกันก่อนค่ะ ประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตมีการสืบทอดต่อกันมายาวนานกว่า สองร้อย ปีนะคะ ประเพณีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวของความเชื่อหรือพิธีกรรมเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่เป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตวัฒนธรรม การรวมตัวกันของผู้คนที่เชื่อมโยงกันตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในปีหน้ากับประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ